สำหรับในช่วงนี้ไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้แล้วครับ ใช้โทรศัพท์มือถือในการลงทะเบียนรับสิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลง และคนไทยก็จะยิ้มในขณะที่ไปเที่ยว และหลังไปเที่ยวก็จะกลับมายิ้มอย่างสดใสครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจกันอีก episode หนึ่งนะครับสำหรับในช่วงนี้ไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้แล้วครับ ขอหยิบอุปกรณ์ในการประกอบการทำรายการก่อนคือว่าโทรศัพท์มือถือครับถามว่ามีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ในการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ เที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ ถ้าเรียกกันง่าย ๆ ก็คือเที่ยวคนละครึ่ง โครงการนี้อยู่ในส่วนของงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.57 แสนล้านบาท และก็กันไว้สำหรับการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับ งบตรงส่วนนี้นั้นบอกให้คนไทยนั้น first come first serve ใครสามารถเข้าไปจองสิทธิ์นะครับ ได้คนแรกท่านก็จะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แหละครับ สิทธิ์นั้นคือการไปเที่ยวในเมืองไทย คนนั้นนะครับที่จะลงทะเบียนนั้นจำกัดไว้คนละไม่เกิน 5 สิทธิ์นะครับ และก็เที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม จนถึง 31 ตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่ายในการพัก การไปเที่ยวเนี่ยครับไปในที่พักเนี่ยจะไปได้ทั้งหมด 55 เมือง เป็นเมืองหลักกลุ่มหนึ่ง และเป็นเมืองน่าเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเมืองหลักๆในการเที่ยวนั้นเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ค่าลดหย่อนในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าวันธรรมดา แต่ถ้าเป็นเมืองน่าเที่ยวทุกวันลดสิทธิ์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงจากอัตราค่าที่พักนั้นเต็มจำนวนเท่ากันนะครับ และนอกจากนั้นยังได้สิทธิ์ได้รับคูปองเมื่อไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวนั้นยังได้คูปองในการที่จะไปลดนะครับบริการต่างๆ ในพื้นที่ท่องเที่ยว แน่นอนนะครับว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่เขาบอกว่าวันแรกๆนั้นโอ้โห ตึมเว็บนี่ถือว่าให้บริการไม่ทันนะครับ บางคนเข้าไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจองสิทธิ์ได้ แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าท่านได้สิทธิ์นั้นแล้วเนี่ยท่านสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับลองดูครับว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ยังไง โครงการนี้เข้าสโลแกนที่ว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งครับ รัฐบาลเขาออกให้นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ใช้จ่ายเงินของเราอีกส่วนหนึ่งครับ นั่นคือการลดหย่อนค่าธรรมเนียมที่พักคือลด 50%ค่าบริการในสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ลดเปอร์เซ็นต์ให้ ดังนั้นเนี่ยเราจะเติมเงินส่วนหนึ่งเข้าไป ถ้าเราเห็นโครงการนี้คือ 10,000 ล้านบาท เราเติมอีกครึ่งหนึ่งคืออีก 10,000 ล้านบาท โครงการนี้นะครับในช่วงไตรมาสที่ 3 จนถึงเดือนตุลาคมนั้น จะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรวมทั้งสิ้น 20,000 ล้านบาทครับ ถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมคำตอบคือได้ ได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ได้ประมาณ 0.5 ถึง 0.1% ครับทำให้ GDP เนี่ยขยายตัวสูงขึ้น แม้ว่าจะเป็นตัวเลขน้อยนิด แต่วงเงิน 20,000 ล้านที่ไปกับจังหวัดต่างๆนะครับ 55 จังหวัดนั้นก็ต้องบอกว่าจะทำให้มีการใช้จ่ายที่คึกคักขึ้น เพราะบางคนนั้นไม่ได้ใช้เงินสมทบไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ บางทีอาจจะสมทบไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง ทำให้เม็ดเงินนั้นถูกหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ จะทำให้เกิดนะครับการจ้างงาน การสั่งของนะครับ การเช่า บริการต่างๆ อีกมากมายครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และทำให้เศรษฐกิจนั้นมีแรงพยุง และมีความคึกคักในระดับหนึ่ง แต่จะต้องสมทบกับโครงการในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.57 แสนล้านบาทเพิ่มเติมอีกไม่ว่าจะเป็นโครงการในการที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทำแหล่งน้ำให้ดีนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้ง แล้วก็สร้างถนนหนทาง แล้วก็ยังมีโครงการในการที่จะลดผลกระทบของสงครามการค้าที่มีผลต่อการส่งออก และก็ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของโรงงานหรือของผู้ผลิตต่างๆ และยังมีการเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ถ้าโครงการนี้คนไทยเที่ยวกันทั้งประเทศ เที่ยวกันทุกจังหวัด เศรษฐกิจไทยก็จะคึกคัก และทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นในไตรมาสที่ 3 นั้นถูกพยุงด้วยเม็ดเงินเศรษฐกิจที่เข้าไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และในช่วงนี้จังหวะทางการเมืองที่ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่เพราะนะครับ รัฐบาลเองอาจจะมีเสรีภาพน้อยลงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกให้นายกรัฐมนตรีนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่นิ่งขนาดนี้ ถ้าเรามีมาตรการพยุงกันไว้ตั้งแต่คนไทยเที่ยวด้วยกันเที่ยวเมืองไทยใช้ของไทยนั้นเศรษฐกิจนั้นก็จะมีเงินสะพัดมีเงินหมุนเวียนเติมกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 1.57 แสนล้านบาทนะครับแน่นอนนะครับปีนี้หลายฝ่ายยังมองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้ประมาณ 1.5 ถึง 2% 1.5 ถึง 2% นั้นมีเงื่อนไขสำคัญก็คือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.57 แสนล้าน โดยเฉพาะยิ่งคนไทยเที่ยวด้วยกันนั้นจะต้องส่งเสริมการใช้จ่ายคือเที่ยวเมืองไทยใช้ของไทยและเม็ดเงินจะคึกคักนะครับและทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีการเติบโตได้ดีในไตรมาสที่ 3 และหวังว่าไตรมาสที่ 4 เมื่องบประมาณแผ่นดินปีใหม่ออกมาก็ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นถูกเคลื่อนไปต่อครับหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลงและคนไทยก็จะยิ้มในขณะที่ไปเที่ยวและหลังไปเที่ยวก็จะกลับมายิ้มอย่างสดใสครับนี่คือทั้งหมดของรายการโหนเศรษฐกิจใน episode นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับกำลังใจของท่านคือสิ่งที่เราจะมีความสุขและทำงานต่อไปอย่างเต็มที่นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์มาที่ UTCC STATION ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน episode ถัดไปสวัสดีครับ